คิดว่ากลางคืนก็อาจจะขึ้นหรือลงก็ได้นี่ผมไม่จะไปแบบฟันมากนะครับว่าวันนี้ต้องยังไงแต่ผมจะบอกว่า ไม่รู้วันไหนแหละแต่จะต้องมาแน่ๆก่อนที่จะมันยังไม่รีบขึ้นแน่ๆแหละแล้วระหว่างที่ไม่รีบขึ้นเนี่ยจะต้องมีจังหวะที่มันลงแรงด้วยนะครับจังหวะลงแรงเนี่ยให้ไปรอซื้อได้เลยนะครับ สองพันสามร้อย ลงมานะครับต่ำกว่า สองพันสามร้อย ลงมาเนี่ยรอซื้อ แล้วก็ ผมคิดว่า สองพันสามร้อยห้า สองพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ย เป็นเป้าที่ผมขยับขึ้นมาให้แล้วนะครับเมื่อก่อนผมเคยคิดว่าต้องลงไปถึง สองพันสองร้อย เลย แต่รอบนี้เนี่ยผมคิดว่า บางที สองพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยก็อาจจะเป็นจุดที่เราคิดว่า ราคาดีมากแล้วก็ได้นะครับเมื่อก่อนผมคิดว่าน่าจะลงไปต่ำกว่านั้น
ราคาทองผันผวนไปหน้าร้านรอซื้อก็ต้องต่อคิว ซื้อขายทองคำแท่งกับ InterGOLD สบายใจ อยู่ที่ไหนก็ซื้อขายได้ผ่านระบบออนไลน์ โทร ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ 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 เจ็ด ได้เลย
สวัสดีครับพบกับผมครับไผ่เป็นเทรดเดอร์ InterGOLD นะครับเจอกันอีกแล้วในรายการทิศทางทองมองอย่างเซียนนั่นเองนะครับเป็นรายการวันอังคารของเรานะก็จริงๆรายการนี้เนี่ยไม่ใช่ผมเป็นประจำนะบางคนอาจจะเป็นเทรดเดอร์อื่นคนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณไฮหรือคุณเจมเนี่ยมาออกในรายการนี้นะแล้วแต่ว่าใครเนี่ยถนัดหรือว่าว่างคือเราว่างดีกว่านะครับช่วงไหนแล้วก็มากันนะก็รายการนี้จริงๆเนี่ยมันก็เมื่อก่อนไม่มีแต่เราเนี่ยมีขึ้นมาเพราะว่า อัปเดตสั้นๆให้เอ่อนักลงทุนหรือว่าผู้ชมดูนะเพราะมีคนอยากได้แบบให้มันทีหน่อยอะไรทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมาอัปเดตข่าวล่าสุดของเมื่อคืนอะไรอย่างเงี้ยนะเพิ่มเติมนั่นเองนะครับต่อจากวันจันทร์เนาะมันก็จะไม่ได้ยาวมากแล้วก็จะไม่ได้มีเอ่อเนื้อหามาโคอะไรนอกแยกเอ่อเขาเรียกอะไรเยอะแยะนะครับก็จะแบบสั้นๆได้ใจความหน่อยนะครับแล้วก็พูดถึงกลยุทธ์ทองคำสั้นๆนั่นเองนะครับนี่คือรายการนะประมาณนี้ไปเราไปเริ่มกันเลยนะครับ คืนที่ผ่านมาเนี่ยจะมีข่าวอัปเดตเพิ่มเติมนะครับก็จะมีหลักๆนะครับโดยรวมเนี่ยเริ่มจากบ้านเราก่อนเลยนะครับมีการพูดถึงนะก็มีการวิเคราะห์กันนะว่า ตอนนี้เนี่ยแบงก์ในประเทศไทยนะครับปล่อยสินเชื่อบ้านนะครับให้กับลูกค้ากลุ่มบนนะครับก็คือประมาณว่าลดดอกเบี้ยให้กลุ่มบนนะครับเหมือนแย่งลูกค้ากลุ่มบนกันก็คือเขาบอกว่าบ้านราคาบ้านหรืออสังหาที่ราคาเกินห้าล้านเนี่ยจะได้ดอกเบี้ยพิเศษเลยก็คือแข่งกันแย่งใหญ่เลยนะครับส่วนถ้าต่ำกว่าห้าล้านเนี่ยคือไม่ปล่อยหรือปล่อยยากมากนะครับ คือที่ผมยกมาพูดเนี่ยก็คือข่าวนี้เขาพูดกันคือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะก็จะเห็นว่า นี่แหละคือระบบทุนนิยมนะคือระบบเนี่ยลีดให้กับคนที่มีเงินนะครับยิ่งหาเงินง่ายขึ้นนะครับเห็นไหมพวกแบงค์เนี่ยเขาก็จะพยายามสนับสนุนให้ดอกเบี้ยต่ำๆนะครับกับคนที่ มี statement หรือว่าเครดิตดีนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ต่ำกว่าห้าล้านนะครับยิ่งหนักเลยนะก็คือไม่ปล่อยเลยนะก็คืองอหัวขึ้นยากมากนี่คือเป็นหลักการทุนนิยมนะก็คือคนส่วนมากบนโลกเนี่ยจะต้องแบบหาเงินยากนะครับส่วนคนส่วนน้อยเท่านั้นที่เอ่อจะหาเงินง่ายนะนี่คือหลักการนะครับประมาณว่าแต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะพยายาม พอเข้าใจระบบเราก็พยายามหลีกเลี่ยงจากระบบนี้ก็ต้องสู้กันไปแต่ก็สามารถทำได้นะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นั่นเองนะครับอ่ะโอเครายละเอียดเนี่ยก็เคยพูดไปหมดแล้วเราไม่ได้พูดนะว่ามันยังไงแต่ว่าที่แน่เนี่ยคือ รูปแบบเนี่ยทำไมถึงบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยถึง ถึงหาเงินยากแต่สำหรับคนกลุ่มน้อยเท่านั้นที่แบบว่าเอ่อไม่ต้องทำอะไรบางทีก็รวยวันรวยคืนหรือค่อยๆรวยขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะว่ามันระบบมันออกแบบมาแบบนี้ไงนี่คือระบบที่ออกแบบมาคือทุนนิยมนะครับอ่าเงินต้องหายากนะครับสำหรับคนส่วนมากเพราะว่าไม่งั้นคนส่วนมากก็จะไม่ทำงานใช่ไหมอ่านี่เป็นประมาณนี้เนาะอืม เอ่อ <coughs> มาดูในส่วนของเอ่อข่าวเกี่ยวกับทางจีนบ้างเพราะผมมีการพูดถึงหุ้นจีนบ่อยพอสมควรนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็จะเห็นว่ารัฐบาลจีนเนี่ยมีการออกตราสารหนี้นั่นเองนะครับหรือว่าขอกู้เงินนะครับประมาณนี้ออกปริมาณมากเลยสูงสุดในรอบเจ็ดเดือนนะครับก็ ถามว่าเขาออกมาทำอะไรใช่ไหมข่าวถัดมาเนี่ยก็ตามมาเลยนะครับจีนเนี่ยรัฐบาลจีนนะครับสนับสนุนอัดเงินนะครับเกี่ยวกับธุรกิจเขาเรียกอะไรอะเซมิคอนดักเตอร์นะครับหรือว่าพวกชิปอะไรพวกนี้นะก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่จีนนะครับ เกาหลีเองก็สนับสนุนในประเทศเขานะครับคือในอเมริกาก็อัดฉีดใช่ไหมอเมริกาก็อัดฉีดกลุ่มนี้เยอะนะครับทำให้เห็นว่า NVIDIA นะครับที่ผลิตชิปเนี่ยพุ่งก็คือราคาขึ้นกระจายเลยนะครับอ่าประมาณนี้เนาะก็สนับสนุนทุกประเทศเนี่ยพยายามจะผลักดันตรงจุดนี้เพราะทุกคนรู้ศักยภาพของ เอ ไอ ตอนนี้แล้วนะครับแล้วก็ พยายามผลักดันให้ประเทศตัวเองเนี่ยสามารถมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีความเก่งหรือมีความ อำนาจต่อรอง นะครับในการทำธุรกิจนี้นะครับเพราะว่าถ้าใครที่ครองตลาดนี้ขึ้นมาได้ปุ๊บเนี่ย ก็จะ สร้างรายได้ให้กับประเทศมหาศาลในอนาคตนั่นเองก็จีนเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เมื่อก่อนผลิตเยอะมากแล้วก็ขายอเมริกาเยอะมากแต่ว่าโดนแบนใช่ไหมตอนนี้เขาเองเนี่ยก็พยายามที่จะทุ่มเงินเข้าไปเพื่อเร่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาหรือว่าพัฒนานะครับในส่วนของชิปนั่นเองให้แบบว่า เหมือนกับว่าอเมริกาไม่ขายก็ไม่เป็นไรเขาก็จะสร้างเองแล้วก็ใช้เองนะครับประมาณนี้เนาะก็จะเป็นการบีบให้ถ้าสมมติว่าเขาสามารถทำได้หมายความว่าถ้าสมมติว่าจีนสามารถ พัฒนาตัวเองได้และใช้เองได้จริงนะครับ มันก็จะทำให้ประเทศยิ่งพัฒนาเร็วเข้าไปใหญ่จากเมื่อก่อนที่ไม่ต้องไม่ต้องพยายามก็คือซื้ออเมริกามาแล้วทำนะครับกลายเป็นว่าตัวเองจะต้องต้องเรียนรู้และพัฒนาเองถ้าทำได้จริงนะอันนี้ก็คือแบบสุดยอดเลยนะครับกลายเป็นว่าระยะยาวเนี่ยตลาดหุ้นจีนจะดีมากแต่ถ้าทำไม่สำเร็จนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นว่าก็อาจจะเป็นรากมะม่วงนะ <laughs> ถ้าทำไม่สำเร็จก็คือไม่สามารถที่จะผลิตชิประดับสูงได้เองเลยอย่างเงี้ย แล้วโดนอเมริกาแบนแบบนี้นะครับกลายเป็นว่าตัวเองก็จะขาดนะครับแล้วก็เทคโนโลยีก็จะพัฒนาช้าก็อาจจะกลายเป็นแบบ ไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดว่าจีนจะขึ้นมาพังงาดอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ต้องดูต่อไป แต่ว่าแน่ๆคือมีเขารวยไงเขามีเม็ดเงินเขาอัดเงินเข้าไปเนี่ยก็ต้องดูผลตอบรับที่ตามมานะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ถ้าแนวโน้มเนี่ยถ้าเราคิดนะในแง่ระบบทุนนิยมนะถ้ามีเม็ดเงินเข้าไปนะยังไงก็ต้องจ้างคนเก่งจากยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยต้องมีคนมาสมัครงานแน่นอนครับ ก็ถ้าเม็ดเงินมันมากพอนะระบบทุนนิยมเนี่ยก็ต้องลากคนพวกนี้เข้ามาทำได้ แล้วก็มาแชร์ความรู้อะไรกันเนี่ย มันก็สามารถตามกันทันได้นั่นเองนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ ก็รอดูนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าถ้ามีเงินสักอย่างเนี่ย น่าจะทำได้นะครับ โอเค ถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวของ อี ซี บี นะ พูดถึงอัตราดอกเบี้ยในโซน อี ซี บี อเมริกาแล้วก็อังกฤษนั่นเองนะครับ สามประเทศเส้นพวกนี้คืออัตราดอกเบี้ยหมดเลย จะเห็นว่า อี ซี บี เนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นได้น้อยกว่าชาวบ้านเขานะครับ หมายถึงว่าในฝั่งยุโรปเองนะ แต่ว่าในเดือนหน้าเนี่ย จะลดดอกเบี้ยแล้วนะครับ อ่าลดดอกเบี้ยคนแรกเลยนะครับ อ่าประมาณนี้เนาะ ก็เป็นบวกต่อทองคำนะครับสำหรับ อี ซี บี แต่ว่าต้องบอกว่าตลาดรับรู้หมดแล้ว แล้วก็เป็นไปได้ด้วยว่า อเมริกาไม่จำเป็นต้องลดตามนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ยูโรจะอ่อนนะครับ ยูโรจะอ่อนค่ามาก ในฝั่งของยุโรปตอนนี้เนี่ยใครถือทองเนี่ยจะยิ่งกำไรในแง่ของสกุลยูโรนะครับ ประมาณนั้นเนาะ เพราะว่าตอนนี้ยูโรแสดงความอ่อนแอออกมาแล้ว ซึ่งความจริงเนี่ยมันก็รู้กันอยู่แล้ว เพราะว่ายุโรปเนี่ยมันเกิดเศรษฐกิจถดถอยนะครับ อ่ามานี้เนาะ ก็ ไม่แปลกอะไร ก็นี้ก็แค่พูดให้ดูเฉยๆว่ามันมันมันเนี่ยใกล้จะถึงเขาเรียกอะไร ถ้าทุกประเทศถ้าอเมริกาเริ่มลดดอกเบี้ยเห็นไหมยุโรปลดแล้ว ถ้าอเมริกาเริ่มลดนะครับ อังกฤษเริ่มลดอะไรเงี้ย ก็จะเห็นว่าทองคำก็จะบูจัดเลย ก็จะขึ้นมากนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็ยังคิดว่ายังไม่ถึงตรงจุดนั้นนะ ทองคำเองก็ถามว่าจะลงได้เยอะไหมก็ลงเยอะยากนะครับ เพราะว่ายุโรปเองเริ่มลดดอกเบี้ยแล้วนะครับ แต่อเมริกาเนี่ยผมเชื่อว่ายังไม่รีบลดเลยนะครับ ปัญหาเงินเฟ้อยังเป็นปัญหาอยู่ แล้วเขาเองก็ไม่ได้เป็นปัญหาเหมือนยุโรปที่ว่าคนตกงานนะครับ ไม่ใช่ปัญหานั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีเหตุผลที่อเมริกาต้องรีบลดดอกเบี้ยนะครับ ประมาณนี้ มาดูในส่วนของ hedge fund นะครับที่ลงทุนในทองคำเนี่ยเขาบอกว่า เส้นสีขาวเนี่ยพุ่งขึ้นนะครับก็คือมีการเก็งกำไรใน contract นะครับการเก็งกำไรทองคำในระยะยาวเนี่ยเยอะมากขึ้นเยอะมากนะก็คือมีการเก็งกันว่าทองจะขึ้นนั่นแหละอันนี้คือตลาดนะก็ถามว่าเอ้ยมันผิดไหมก็ไม่ผิดเพราะผมบอกแล้วว่าระยะยาวเนี่ยทองคำเนี่ยมัน หมายถึงหมายถึงว่าในปีนี้หรือว่าปีหน้าเนี่ยมันก็ยังขึ้นอยู่นะครับแล้วขึ้นได้ดีด้วย hedge fund เนี่ยเขาเข้ามาสักพักแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลก แต่ว่าระยะสั้นที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยก็คือมันน่ายังไม่รีบขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นเห็นข่าวข่าวดีกับทองคำนะครับประมาณนี้เนาะแต่ว่าในความเป็นจริงตอนนี้ยังไม่รีบขึ้นนะในความเห็นของผมนะครับ ถ้ามาดูในข่าวสัปดาห์นี้จะเห็นว่าเมื่อวานเป็นวันหยุดอเมริกาไม่มีข่าวอะไรนะของอเมริกาเลยวันนี้เนี่ยจะมีความเชื่อมั่นผู้บริโภคตอนสามทุ่มนะครับอาจจะเหวี่ยงได้นะครับทองคำจะเหวี่ยงได้เนาะ ถ้ามาดูในเทคนิคนะครับเดี๋ยวเปิดเป็นกราฟ real time เลยนะครับตัวของเทคนิคเนี่ยอ่าผมวงไว้ให้ดูแล้วนะครับเห็นไหมแรงขายสามรอบนี้ที่วงไว้วงตรงสีแดงเนี่ยก็คือชัดมากนะครับว่าทองคำเนี่ยอยู่ในโซนปรับฐานใหญ่ไอ้รอบก่อนเนี่ยขึ้นไปเนี่ยมันเป็นแค่ข่าวสั้นนะครับเกี่ยวกับสงครามเท่านั้นนะเลยเด้งขึ้นไปนะครับสุดท้ายก็อยู่ในทรงเดิมของมันนะครับถ้าเป็นแบบอย่างนี้ถามว่าราคาที่ควรจะเห็นคือเท่าไหร่ผมว่า สองพันสามร้อย เนี่ยต้องเห็นนะครับอ่าประมาณนี้แล้วกันเด้งขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่าวันขึ้นมานะครับเมื่อเช้าอาจจะเห็นแถวๆ สองพันสามร้อยห้าสิบ กว่าอะไรอย่างเงี้ย เริ่มลงแล้วนะครับตอนบ่าย คิดว่ากลางคืนก็อาจจะขึ้นหรือลงก็ได้นี่ผมไม่จะไปแบบฟันมากนะครับว่าวันนี้ต้องยังไงแต่ผมจะบอกว่า ไม่รู้วันไหนแหละแต่จะต้องมาแน่ๆก่อนที่จะมันยังไม่รีบขึ้นแน่ๆแหละแล้วระหว่างที่ไม่รีบขึ้นเนี่ยจะต้องมีจังหวะที่มันลงแรงด้วยนะครับจังหวะลงแรงเนี่ยให้ไปรอซื้อได้เลยนะครับ สองพันสามร้อย ลงมานะครับต่ำกว่า สองพันสามร้อย ลงมาเนี่ยรอซื้อ แล้วก็ ผมคิดว่า สองพันสามร้อยห้า สองพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ย เป็นเป้าที่ผมขยับขึ้นมาให้แล้วนะครับเมื่อก่อนผมเคยคิดว่าต้องลงไปถึง สองพันสองร้อย เลย แต่รอบนี้เนี่ยผมคิดว่า บางที สองพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยก็อาจจะเป็นจุดที่เราคิดว่า ราคาดีมากแล้วก็ได้นะครับเมื่อก่อนผมคิดว่าน่าจะลงไปต่ำกว่านั้น แต่ว่าผมว่าแถวๆ สองพันสามร้อย ถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยอันเนี้ยก็น่าจะโอเคแล้วก็คือเราไม่ต้องไปซื้อต่ำสุดขนาดนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนก็ รู้สึกนะครับว่าถ้าไม่ได้ซื้อจะเซ็งนะผมก็เลยเอ้ยขยับเป้าขึ้นมาให้หน่อยถามว่าจะลงไป สองพันสองร้อย เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ง่ายเท่าก่อนแรกที่ผมคิดนะครับเพราะว่าเออ เหมือนล่าสุดเนี่ยก็จะเห็นมันมันขึ้นไปแรงจนทำให้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนตลาดมีความหวังมากนะบางทีการลงเยอะอาจจะลงยากก็ได้นะครับอืม เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าโดยสรุปนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ย เป็นจุดที่ควรจะมีของแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมีแล้วที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ ถ้ามานะครับส่วน สองพันสามร้อย เนี่ยอย่างน้อยต้องมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับมันจะประมาณนี้นะ ส่วนไอ้ถามว่าราคาตรงนี้ สองพันสามร้อยห้าสิบ ซื้อได้ไหมเนี่ยก็ต้องบอกว่าซื้อได้แต่ว่า ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เกินนี้นะครับประมาณอาจจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะเพราะว่ายังไงผมคิดว่า สองพันสามร้อย เนี่ยมันน่าจะต้องมาแน่ๆนะครับก็ค่อยไปซื้อตรงนั้นเพิ่มแล้วก็เผื่อไว้ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ เป็นไม้ใหญ่ไม้สุดท้ายแล้วก็ถ้าลงไปต่ำกว่านั้นคือ สองพันสองร้อย เลยนะครับอาจจะเหลือไว้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอที่จะซื้อตรงนั้นนะ ก็แล้วก็จบเลยนะครับหรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าโอกาสที่จะมาน้อยไงเราก็เลยเหลือเงินน้อยหน่อยนะครับไม่ต้องซีเรียส คอนเซปต์ประมาณนี้เลยนะให้วางแผนแบบนี้เนาะแล้วใครจะไปเทรดยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งเลยแต่ถ้าคุณวางแผนอย่างนี้ได้เนี่ยจะเล่นง่ายนะครับรอย่อซื้อจะไม่เน้นเปิด short นะครับหรือว่าขายเพื่อจะแบบ ทุบให้มันลงอะไรไม่ต้องไปคิดอย่างนั้นให้คิดว่าถ้ามาก็ดีไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับให้คิดอย่างนี้นะอืม โอเคครับก็วันนี้เนี่ยก็คิดว่าเพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไปนะก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็เชื่อว่าทุกคนคงได้กลยุทธ์กันไปแล้วนะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย